มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศโปรดเกล้าเครื่องราช เหรียญรัตนาภรณ์สาม ข้าราชการบริพาร ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำคัญเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน และเหรียญรัตนาภรณ์แก่ข้าราชบริพารในพระองค์สามราย โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ราชกิจจานุเบกษา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศเรื่อง พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน และเหรียญรัตนาภรณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน และเหรียญรัตนาภรณ์แก่ข้าราชบริพารในพระองค์จำนวนสามรายดังนี้ ชั้นจตุถะจุลจอมเกล้า หนึ่ง พันตรีหญิง จุฑารัตน์เพชรโสม สอง พันโทหญิงสุดใจปางทอง เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ห้า สาม นางสาวพรปิยา สุนทรวิภาส ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศณวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ